เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อเลย เมื่อวานนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องของอะไรไป ใช่แล้วค่ะ เราเรียนเรื่องของสระลดรูปไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่สระเปลี่ยนรูป เด็กๆทราบหรือไม่ว่าสระเปลี่ยนรูปเป็นยังไง สระเปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อเจอตัวสะกดแล้วนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปนั่นเอง เอาละค่ะ ถ้ายังไม่ทราบนะคะ ว่ามีสระอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สระเปลี่ยนรูปนะคะ ก็จะมีสระอะ สระ เอ สระแอะ สระ อ และสระเออนั่นเองค่ะ สระเปลี่ยนรูปคือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วปรากฏรูปเป็นสระอื่น นั่นแปลว่าสระเปลี่ยนรูปคือถ้ามีตัวสะกดนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นรูปอื่นนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มดูกันที่สระอะเปลี่ยนรูปค่ะ สระอะเปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นรูปของไม้หันอากาศค่ะเด็กๆ จะวางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ มาดูตัวอย่างคำนี้กันค่ะ กอไก่คือพยัญชนะต้น สระคือสระอะนะคะ และตัวสะกดคือดอเด็ก สะกดว่ากออะดอ กัด เห็นไหมคะเด็กๆว่าสระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปทันทีไปอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ นั่นก็คือจะไปอยู่ด้านบนกอไก่ คำนี้นะคะกออะดอกัด ซึ่งสรุปสั้นๆนะคะ ง่ายๆได้ว่าสระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศค่ะ ไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ ตัวอย่างของคำนะคะ สระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ เช่น กออะนอ กัน กัน พออะบอ พับ พับ มาดูคำด้านล่างกันค่ะ พออะนอ พัน พัน บออะนอ บัน บัน ดออะงอ ดัง ดัง ยออะงอ ยัง ยัง กออะดอ กัด กัด นออะดอ นัด นัด กออะบอ กับ กับ นออะบอ นับ นับ รออะกอ รัก รัก หออะกอ หัก หัก อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่บางตัวอย่างนะคะของคำนะคะที่ผสมด้วยสระอะนั่นเองค่ะเด็กๆ ก็ยังมีคำนะคะอีกอามากกว่านี้นะคะที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เราไปดูสระตัวต่อไปเลยค่ะ มาดูกันต่อที่สระเอะนะคะ เด็กๆ เออะ เออะ ออกเสียงว่าเอะนะคะ สระเอะเมื่อเปลี่ยนรูปนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูที่พยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นของคำนี้คือหอหีบผสมกับสระเอะ ตัวสะกดคือนอหนูนะคะ อยู่ในแม่กนนะคะ สะกดว่าหอเอะนอเห็น เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ เราไปดูว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูหรือว่าเลขแปดไทยด้านบนนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ เวลาแจกลูกนะคะ เด็กๆ เราก็ต้องแจกลูกไปเป็นสระเอะรูปเดิมก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่นจอเอะดอเจ็ด อ่านว่าเจ็ดนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะด้านหลังก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูวางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นค่ะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ ลอเอะบอ เล็บ เล็บ กอเอะบอ เก็บ เก็บ ปอเอะดอ เป็ด เป็ด พอเอะงอ เพ็ง เพ็ง ยอเอะนอ เย็น เย็น ดอเอะกอ เด็ก เด็ก ลอเอะกอ เล็ก เล็ก มอเอะดอ เม็ด เม็ด ขอเอะมอ เข็ม เข็ม ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูคงไว้แค่ เอ กับไม้ไต่คูนะคะ สระอะจะหายไปนะคะ เมื่อมีตัวสะกด ไปดูสระตัวต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับสระตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือสระแอะค่ะเด็กๆ เหมือนกันเลยข้อสังเกตนะคะ สระแอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูนะคะ ก็คือลักษณะเหมือนเลขแปดไทยนั่นเองจะวางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ คำนี้นะคะ ขอไข่ผสมกับสระแอะ ตัวสะกดงองูนะคะ สะกดว่าขอแอะงอ แข็ง แข็ง เห็นไหมคะเด็กๆว่าสระอะจะหายไปนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปของไม้ไต่คูวางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นแทนนะคะ ไปดูตัวอย่างคำที่มีสระแอะเปลี่ยนรูปกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีสี่คำนะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะสระแอะเปลี่ยนรูปนะคะขอแอะงอแข็งแข็งมอแอะกอแม็กแม็ก ตอแอะบอ แท็บ แท็บ พอแอะกอแพ็ค แพ็ค สระแอะมีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเอาละค่ะไปดูตัวต่อไปกันเลย สระเปลี่ยนรูปตัวต่อมานะคะนั่นก็คือสระเอค่ะเด็กๆสระเอนะคะ เอ อา อะออกเสียงเป็นอ เอ อา อะออกเสียงเป็นอ สระเอนะคะเมื่อเปลี่ยนรูปนะคะจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะเมื่อมีตัวสะกดนั่นก็คือสระเอจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูและออ่างนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตนะคะเช่นพยัญชนะต้นชอช้างผสมกับสระอตัวสะกดคือกอไก่นะคะสะกดว่าชออกอช็อกชออกอช็อก เด็กๆสังเกตไหมคะว่ารูปของสระอจะเปลี่ยนไปเลยนะคะจะเหลือไว้แค่ไม้ไต่คูแล้วก็ออ่างนะคะในคำคำนั้นนะคะเด็กๆเอาละค่ะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะของคำที่มีสระอกันค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีสระอนะคะเด็กๆกออกอ ก๊อก ลออกอ ล็อก นออกตอ น็อต อีกรอบหนึ่งนะคะกออกอ ก๊อก ลออกอ ล็อก นออกตอ น็อตน็อต ยกเว้นนะคะกออก เกาะนะคะกออกเกาะไม่โทก็ออกเสียงว่าก็นะคะยกเว้นคำว่าก็ จะเป็นคำเดียวนะคะที่ไม่ต้องมีรูปของออ่างนะคะแล้วก็ไม่ต้องเติมตัวสะกดนะคะเด็กๆก็ไก่ไม้แต่คูนะคะเราจะอ่านว่าก็นะคะเด็กๆเอาละค่ะไปดูสระ เปลี่ยนรูปตัวสุดท้ายกันเลยค่ะ สระเปลี่ยนรูปตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสระเออค่ะเด็กๆสระเออเมื่อมีตัวสะกดนะคะตัวออ่างด้านหลังจะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอิค่ะตัวอย่างเช่นดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นผสมกับสระเออและนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะสะกดว่าดอเอนอเดินเดินสระเออเปลี่ยนรูปนะคะเป็นเอและอิเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆไม่มีตัวอด้านหลังสุดนะคะจะคงไว้แค่ a กับสระอินั่นเองตัวอย่างคำค่ะ สระเออเปลี่ยนรูปนะคะเด็กๆ ไปดูที่คำแรกกันเลยค่ะคำว่าเดินนะคะ สะกดว่าดอเออนอเดิน เมื่อแจกลูกจะต้องไปเขียนเป็นรูปของสระเดิมนะคะ เด็กๆ จะต้องไปเขียนเป็นรูปของสระเออ เออเออนะคะ เออเออออกเสียงว่าเออเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเมื่อมีตัวสะกดแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมออ่างด้านหลังนะคะ ให้เปลี่ยนรูปออ่างตัวหลังสุดนะคะ เป็นสระอิเลยนะคะ คำแรกค่ะ ดอเออนอเดิน กอเออดอเกิด เกิด ดอเออมอเดิม เดิม ตอเออมอเติม เติม กอเออนอเกิน เกิน งอเออนอเงิน เงิน ปอเออดอเปิด เปิด นอเออดอเนิด เนิด คำนี้อ่านว่าเนิดนะคะ ไม่อ่านว่าเนิดนะคะ เช่นคำว่ากำเนิดค่ะ ต่อไปนะคะ ปอเอองอ เปิง เปิง และคำสุดท้ายคือ ตอเออบอ เติบ เติบ นะคะ เด็กๆ อันนี้คือตัวอย่างของสระเออเปลี่ยนรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะ เราก็จะสรุปได้ว่าสระเปลี่ยนรูปนะคะ นั่นก็จะมีห้าสระด้วยกัน จะมีสระอะ สระเอะ สระแอะ สระ อแล้วก็สระเออนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมสมุดเลยค่ะ ครูป๊อกกี้นะคะ ฝากแบบฝึกหัดหน้านี้ให้ไปเป็นการบ้านนะคะสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าทำในชั่วโมงก็ได้นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะคำจะมีคำว่าเดิน สับ สาร ช็อก พบ พร เล็บ เรียน นก เดือด บวก อึด ทีนี้สระนะคะที่อยู่ด้านล่างสีเหลืองนะคะ ก็จะมีสระคงรูป สระลดรูป แล้วก็สระเปลี่ยนรูปนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำแล้วมาเติมลงในช่องว่างนะคะ ให้ตรงกับรูปของสระนะคะ เด็กๆ ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ สามารถดูในเฉลยตรงนี้ได้เลยนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วก็ทำลงในสมุดเลยนะคะ เก็บไว้ทบทวนนะคะ เด็กๆ เผื่อเจอในข้อสอบนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเด็กทำแบบฝึกหัดนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับครูป๊อกกี้ได้เลยนะคะ วันนี้ครูป๊อกกี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ เราจะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ